ไม่ได้อยู่กันแค่สองคนแต่ว่าจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมา พูดคุยกับพวกเราด้วยนะคะ
รู้ว่าเหนื่อย แล้วก็เหนื่อยมาก เพราะว่าขนาดสอนเองยังเหนื่อยเลย
รอเธอมาจีบ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องรอเธอมาจีบ
สวัสดีค่ะ รอเธอมาจีบ
วันนี้นะคะ พวกเราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนแต่ว่าจะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมา พูดคุยกับพวกเราด้วยนะคะ
ความจริงแล้วนะคะ ก็จะสามารถแบบนั่งสัมภาษณ์แบบเห็นหน้ากันได้ เจอกันได้นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะเจอกันได้นะคะ เราจึงเปลี่ยนเป็นสัมภาษณ์แบบโทร
โทรสัมภาษณ์
ใช่ค่ะ เป็นการสัมภาษณ์แบบโทรนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ และคนแรกที่เราจะโทรหานะคะ นั่นก็คือ
คือ
คือ รุ่นน้องที่โรงเรียนเก่าของเรานั่นเองค่ะ จะชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราโทรหาเขากันเลยนะคะเสียงเบาไหมอะ
น่าจะ
เขายังไม่รับนะคะทุกคนต้องรอสักครู่หรือเขาจะติดธุระอยู่
อ่าเราแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อพรธิราพุทธมานะคะ ชื่อเล่นชื่อแวมค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้ว
อยู่ชั้นม .6 แล้วค่ะ
อืมมหกแล้วก็แปลว่าปีหน้าขึ้นปีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ มีแผน
ใช่แล้วค่ะ
มีแผนจะไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็มีแผนว่าจะแบบว่าไปสอบที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีอะค่ะ
อืม ก็คือไปต่อสายรำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปกติที่โรงเรียนเก่าก็คือรำอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วคือตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการรำแบบได้ซ้อมบ้างไหมได้รำบ้างไหมคะ เพราะว่าเป็นโควิดด้วยช่วงนี้
ช่วง ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็คือไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าแบบโควิดอะเนาะมันเยอะมากก็เลยไม่ได้รับเลยค่ะ
ใช่ อื
ไม่มีงานเข้ามาด้วย
ม ไม่มีงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เข้าคำถามของเรากันเลยนะคะ ก็คืออยากจะถามน้องแวมว่าเอ่อน้องแวมเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับนา
รู้สึกว่าดีใจนะคะที่ได้มารำอะค่ะ เพราะว่าเราก็แบบแบบมีวิชาเนาะติดตัวเกี่ยวกับนาฏศิลป์
อืม
ก็อยา จะแบบว่าให้คนรุ่นหลังอย่างเงี้ยได้แบบสืบต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
สืบสานต่อกันไปใช่ไหม
ใช่ เออยังไงก็ขอบคุณน้องแวมนะคะก็ขอให้น้องแวมสอบผ่านนะคะสอบติดเอ่อมหาลัยที่หวังไว้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจบไปแล้วนะคะคนแรกของเรานะคะก็เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนกันใช่ไหม
บ๊ายบาย ใช่ใช่
ก็คือน้องเขาก็ไปต่อทางด้านนาฏศิลป์เหมือนกันนะคะก็บางคนก็อาจจะเรียนนาฏศิลป์มาตั้งแต่มัธยมแต่อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะแต่สำหรับคนนี้นะคะก็ไปต่อโอเคเดี๋ยวเราจะโทรหาคนต่อไปกันเลยนะคะคนต่อไปของเรา
รอสักครู่นะคะ รอสักครู่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าแนะนำตัวให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวยุววีเชียวิเชียรนะคะ ชื่อเล่นชื่อออมค่ะ
อ๋อชื่อออมตอนนี้อายุเท่าไหร่คะอยู่มหาลัยอะไรคะ
อายุ 20 ปีค่ะ อยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
โอ้มหาลัยเดียวกันแล้วคณะอะไรคะ
อยู่คณะครุศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วคือเรียนครูภาษาไทยเหรอคะหรือว่าเพราะว่าเขาดังเรื่องภาษาไทย
อ๋อเรียนครูภาษาไทยค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วคือแบบมีความสามารถด้านการรำตอนไหนอะคะแบบว่าสนใจตอนไหนอะคะ
อ่าความจริงแล้วอะค่ะคือเป็นคนชอบรำชอบนาฏศิลป์มาตั้งแต่สมัยตัวเองเป็นประถมอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่า
อืม
ในช่วงประถมก็คืออยู่วงดนตรีไทยมาตั้งแต่เดิมอะค่ะแล้วก็เหมือนพอเราได้เล่นดนตรีไทยไปเรื่อยๆอะค่ะมันก็แบบเหมือนเป็นการซึมซับ
อ๋อ
อ๋อซึมซับ
อะค่ะเลย
อ๋อ
ชอบร้องชอบรำไปด้วยอะค่ะแต่ว่าถ้าได้มาหัดรำจริงๆอะค่ะน่าจะเป็นช่วงม
อ๋อ โอ้โห
.5 มากกว่าค่ะเพราะว่า
อืม
คือมีเพื่อนที่เป็นนางรำอยู่ด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนเพื่อนก็เห็นว่าเราสนใจชอบด้านนี้ก็เลยชวนไปรำอะค่ะก็เริ่มตั้งแต่ม
อ๋อ
.5 เลย
อืมก็คือรอบด้านเลยเกี่ยวกับนาฏศิลป์ดนตรีใช่ไหมคะ
ครบทุกวงจร
ค่ะ
เอ่อขอเข้าสู่คำถามเลยแล้วกันนะคะก็คือ
ได้ค่ะ
ก็คือเอ่อออมมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับนาฏศิลป์ไทยค่ะ
คือคิดว่านาฏศิลป์ไทยอะค่ะเป็นศิลปะที่งดงามของวัฒนธรรมไทยอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยแล้วก็อยู่คู่ประเทศไทยมาตั้งแต่ มาตั้งแต่เออตั้งแต่ก่อนที่เราจะเกิดอีกซึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะอนุรักษ์ให้อยู่คู่วัฒนธรรมไทยอยู่คู่คนไทยไปนานๆนะคะ
อืมโหเลิศมากๆแทนใจทุกคนมากๆเลยนะคะ
มงลงมงลง
มงลงแล้วคนนี้นะคะคนที่สองของเราก็ปังแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นเกียรติมาเป็นแขกให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จบไปแล้วนะคะ คนที่สองของเรานะคะ ก็เรียนมหาลัยเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละคณะนะคะก็คือ
แต่ชอบนาฏศิลป์
เออแต่ว่าเขามีความชอบนาฏศิลป์นะคะ ก็มีคนหลายรูปแบบนะคะ ที่อาจจะชอบนาฏศิลป์แต่ว่าไม่ได้เรียนนาฏศิลป์ก็คือมีอีกเยอะนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงคนที่สามกันแล้วนะคะ ก็อืมเราจะมาดูกันนะคะ ว่าคนที่สามของเราเนี่ยคือใครมาจากไหนนะคะ
อ่า
อ่าเริ่มได้ใกล้ๆหน่อย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำ
สวัสดีค่ะ เอ่อตัดแนะนำตัวเลยไหมคะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อบีมค่ะเรียนตอนนี้อยู่ปีสองมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
เสียงดูตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะก็เฉยๆนะคะ
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
ก็คือเรียนคณะอะไรคะตอนนี้
อยู่เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วคือแบบมาเกี่ยวข้องกับด้านการรำได้ยังไงอะคะ
อ๋อก็เหมือนว่าตอนประถมตอนมต้นนะคะก็ได้แบบว่าไปรำให้กับโรงเรียนหรืออะไรนิดหน่อยค่ะก็เลยแบบก็รู้จักในการรำก็รำ
มี อืม
อ๋อ
ได้ค่ะอะไรประมาณนี้
มี มีติดตัวมาบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วคือแบบว่ามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับทางด้านนาฏศิลป์บ้างอะคะ
ก็พอพอเราได้เริ่มรำใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าก็ก็รู้สึกดีที่ที่เราทำในส่วนตรงนี้ได้รู้สึกภูมิใจว่าแบบเออการรำมันก็ไม่ได้รำง่ายนะแต่พอการการฝึกในแต่ละท่าท่าทางในการรำแต่ละเพลงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ยากพอสมควรแต่พอพอเรามาทำได้มันก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราก็ทำได้เราก็รู้สึกว่าภูมิใจเก่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม เออไม่ตบมือโอเคค่ะแล้วคือแบบในตอนนี้ได้แบบว่าอ๋อได้แบบว่าสุงสิงเหรอใช้คำว่าสุงสิงได้ไหม
แบบ
แบบว่าได้
ได้ข้องเกี่ยว
อ่ากับนาฏศิลป์อยู่ไหมตอน
กับ ใช่
อ่าก็พอพอมาตอนนี้มหาลัยก็ห่าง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 ไปห่างห่างแบบห่างมากเลยค่ะไม่ไม่ได้
นี้ อื ม
ไม่ได้รำมานานแล้วเพราะว่าไม่ไม่มีเพื่อนที่จะแบบรำด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
ที่รำด้วยกัน
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะวันนี้ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้ค่ะ
ค่ะยินดีเสมอมีมีอะไรก็ทักมาถามได้ทุกเรื่องนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคเลยค่ะเป็นตัวแทนของช่องรอเธอมาจีบหน่อยค่ะแบบว่าให้แบบคนดูมาติดตามช่องหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
อะไรนะคะให้ให้พูด
โปรโมท
โปรโมท
ให้ให้
อะไรนะคะ
ให้หน่อยค่ะ
โปรโมทช่องให้หน่อยค่ะ
อ๋อให้พูดตอนนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ฝากช่องรอเธอมาจีบด้วยนะคะเป็นช่องของอีฟกับใบเตยคือเพื่อน เราเองค่ะก็นั่นแหละค่ะก็น่าน่าชมน่าติดตามก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ เย้จบไปแล้วนะคะ คนที่สามไหน ยังไงบ้างคนนี้
ก็เหมือนแบบห่างหายจากการรำไปนานแต่ก็อยาก
อืม
อยากคงอยากสืบวัฒนธรรมไทยต่อไปเหมือนกันเหมือนคนอื่นเลย
อืมก็ยังแบบคงภูมิใจอยู่ที่แบบว่าอย่างน้อยในแบบครึ่งชีวิตหนึ่งก็ได้รำนะอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเราไปคนต่อไปกันเลยนะคะ ตอนนี้คนที่สี่แล้วนะคะ คนที่สี่แล้ว คนที่สี่เขาจะเป็นใคร นี่สัมภาษณ์ไปก็แบบว่ารู้สึกแบบว่าน้องแบบว่าแบบพอได้ยินแบบความคิดเห็นของคนอื่นบ้างก็อ่ะ
เออภูมิใจ มามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยเพิ่งเพิ่งตื่นหรือเปล่าคะเนี่ย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเม็ดค่ะ เป็นเพื่อนกับอีฟกับเตย
ค่ะเป็นเพื่อนกันตอนมัธยมปลายนะคะเอ่อตอนนี้คือเรียนอยู่ที่ไหนแล้วก็คณะอะไรคะ
เรียนอยู่ที่มหามหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ
อืม
คณะวิศวะ
คณะวิศวะก็คือไปทางด้านนั้นแล้วเอ่อจุดเริ่มต้นของการรู้จักนาฏศิลป์รู้จักการรำอะไรเงี้ยค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนคะ
เริ่มตั้งแต่ตอนประมาณป .6 อะครับ
อืม
คือเคยเข้าชมรมเกี่ยวกับรำมาก่อนอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็คือชื่นชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แบบ
ใช่จริงๆแล้วชื่นชอบมาก
อืมช่วยเล่าถึงตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะตอนที่แบบว่าได้อยู่ในแวดวงการรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนตอนนั้นคือเขาให้เรียกชมรมอะไรประมาณนี้ ก็เลยเข้าชมรมรำ
อืม
เหมือนไปไปแอบส่องดูเขาแบบรำแล้วก็เลยแบบชอบอะไร
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณนี้
ชอบอืมแล้วปัจจุบันตอนนี้ก็คือยัง
รำอยู่ไหมยังมีโอกาส
ยังแบบ อืมได้ดูได้อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ขึ้นขึ้นมัธยมก็คือเลิกเลยแบบ
อ๋อ
เหมือนไปสนใจด้านอื่นมากกว่า
อ๋อ
ก็เลย ไม่ได้ให้การรำเป็นงานอดิเรกแบบ
เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
หลังๆมากกว่าอะไรประมาณนี้
อ๋ออ๋องั้นขอถามคำถามสุดท้ายของเรานะคะก็คือตอนนี้เม็ดมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับทางด้านนาฏศิลป์ไทยค่ะ
รู้สึกว่าแบบเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่แบบต้องควรแบบสืบต่อไปมาก เพราะว่าแบบ
ลองไปใกล้ๆหน่อย
จริงๆก็คือตอนนี้ก็คือชอบอยู่ติดตามผลงาน ดูบ้างตาม YouTube อะไรประมาณนี้ว่าแบบมันดีมากอะไร
อืม
มีอะไรใหม่ ๆ มาอะไรประมาณนี้
โอเคฝากช่องให้หน่อยค่ะฝากช่องให้หน่อยแบบว่าโปรโมทช่องให้หน่อยค่ะตอนนี้
ฝาก ฝากช่องรอเธอมาจีบด้วยนะคะของอีฟกับเตย คือเพื่อนตั้งใจทำมาก
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นแขกรับเชิญให้ค่ะ
ครับครับ
จบไปแล้วค่ะคนที่สี่อืมโอเค ยังไง
คนนี้ก็
เมาส์หน่อยสิ
น่ารักนะจะว่าแบบเออถึงจะไม่ได้รำแล้วแต่ก็ยังติดตามนาฏศิลป์ไทยไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่ก็เหมือนกับว่าอัปเดตว่านาฏศิลป์ไทยเนี่ยเขาพัฒนาอย่างไรบ้าง
มีอะไรใหม่ๆบ้าง
อ่าถึงจะไม่ได้รำไม่ได้จริงจังหรืออะไรอย่างนี้แต่ก็แบบ
แต่แต่ก็ติดตามอยู่
ใช่แต่ก็แบบยังมองว่านาฏศิลป์ไทยของเราเนี่ยสำคัญอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะว่าคนนี้นะคะเป็นคุณครูนะคะที่เคยสอนเรารำนะคะ ก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่วันนี้จะได้สัมภาษณ์เขานะคะ ก็เดี๋ยวโทรไปหาเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูหนู
สวัสดีค่ะ
หนูอยากทราบว่าเอ่อครูเริ่มเริ่มเรียนเริ่มเรียนหรือว่าเริ่มรู้จักนาฏศิลป์ตอนไหนอะคะ
เริ่มเรียนเริ่มรู้จักนาฏศิลป์เริ่มตั้งแต่มหนึ่งค่ะ แต่ถ้าถามว่าชอบเนี่ย ถ้าถามว่าชอบอะ น่าจะตั้งแต่ประถมแต่ไม่รู้ตัวเองเพราะว่าตอนประถมไม่เคยได้รำเลย
อ๋อ อ
แต่ชือบไปแอบดูเวลาเพื่อนรำหน้าเวทีชอบไปยืนดูหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ม อุ้ย อืม
เออใช่ แต่ได้เริ่มเรียนได้ได้เริ่มสัมผัสได้รู้จักจริง ๆ ก็มหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
แล้วครูคือรู้ได้ยังไงอะคะตอนนั้นว่าแบบเอาเราแบบเริ่มชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มชอบจริงๆอะไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบ ไม่รู้เลย เริ่มต้นจากแม่แม่จุดประกายประเด็นคือเหมือนกับว่าเขาคงสังเกตเรามั้งว่าสมัยประถมอะเราไม่เคยได้รำเนาะเหตุผลที่มันไม่ได้รำอะเพราะว่าสมัยก่อนอะมันไม่เหมือนสมัยนี้ตรงที่ว่าอย่างช่วงวัยครูเรียนประถมอะถ้าใครที่ได้แสดงรำอะจริงๆมันก็ใครก็ได้
อืม
แต่ประเด็นคือต้องมีเงิน มีเงินแบบว่าเพราะมันต้องออกค่าชุดค่าแต่งหน้าอะไรเองทุกอย่างมันมันไม่มีให้เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่า
อืม อ๋อ
อ้าวพอมีการแสดงของโรงเรียนแต่งหน้าก็ของโรงเรียนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สมัยก่อนคือ
อ๋อ
ต้องจ้างร้านอย่างเดียว แต่งเองก็ไม่ได้ ต้องจ้างร้านทุกอย่างก็ต้องแบบเสียตังค์เองแล้วที่บ้านไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยไม่เคยได้รับแต่แม่คงสังเกตว่าน่าจะชอบแม่ก็เลยถาม
อืม อืม
สนับสนุน
จุดเริ่มต้นคือแม่ถามว่า จบป .6 จะไปเรียนที่ไหน แล้วก็บอกแม่ไปว่า ไม่รู้เรียนที่ไหนก็ได้ แล้วแม่ก็บอกมาว่า แล้วไปเรียนนาฏศิลป์ไหมก็เลยบอกว่า ไปมีเหรอไปไปสิไปกรุงเทพเหรอถามเขาไม่รู้ว่ามีที่จันทร์แม่บอกว่ามีที่จันทร์ก็มีก็เลยบอกว่าไป
อืม
ก็พูดคำเดียวว่าไป แล้วแม่ก็พาไปเลย แค่นั้น ก็สมัครเรียนได้เรียนนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็พอมาเรียนก็เลยรู้ว่าอ๋อเออเรามีพรสวรรค์ด้านนี้เนาะอะไรเงี้ยชอบ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เรียนนาฏศิลป์ไม่มีครั้งไหนที่แบบไม่ตั้งใจอะ แต่ถามว่ามีขี้เกียจบ้างไหมมี มันมันต้องมีทุกคนอยู่แล้วบางที มันเหนื่อยเนาะมันก็มีขี้
ใช
ใช่ค่ะ
เกียจ่บ้างแต่แต่ถามถึงความตั้งใจเวลาครูต่อท่ารำหรืออะไรเงี้ยไม่มีครั้งไหนที่ไม่ตั้งใจตั้งใจตลอดจริงๆแล้วกลัวไม่ทันเออประมาณนี้
อืม อ่าอ่าอ่าค่ะแล้วความรู้สึกเอ่อการที่ตอนครูได้รำอะค่ะกับตอนเนี้ยที่ครูมาสอนนะคะคือมันต่างกันมากไหมคะ
จ้ะ ต่างกัน
อืม
เอาเอาความรู้สึกไหนก่อนดีอะ
เอ่อเอา
ความรู้สึกรำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกรำสมัยเราเป็นนักเรียนเราก็มันก็จะมีความเหนื่อยเข้ามาแทรกมันเหนื่อยคนละแบบอะมันเหนื่อยทั้งสองแบบแหละสอนก็เหนื่อยรำเองก็เหนื่อยแต่ถ้าถามชอบรำมากกว่า
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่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 ชอบสอนนะแต่ความรู้สึกที่มันเกิดกับตัวเองคือรู้สึกว่าเวลารำอะความขี้เกียจมันน้อยกว่าตอนสอนตอนสอนรู้สึกบางทีเราเราขี้เกียจเออ
อ๋อ อืม
แบบอยากลงไปรำเองอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราสอนรำแล้วแบบไม่ใช่สิมันต้องแบบนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนี้
อื มค่ะ
ก็เลยว่าถ้าใจอารมณ์ชอบตอนรำเองมากกว่าชอบตอนเรียนมากกว่าอืมมันเหมือนได้ทำเองอะประมาณนี้
อืม โอเคค่ะ
ครูมี
จ้ะ
ครูมีความรู้สึกยังไงคะกับนาฏศิลป์ไทยอะค่ะ
นาฏศิลป์ไทยเอาความรู้สึกแบบไหนอะ
เอาแบบว่า
เอาแบบ
ไม่เข้าใจคำถาม
แบบ เออคือครูมองว่านาฏศิลป์ไทยคือเป็นยังไงบ้างคะแบบ
รู้สึก ถ้าความเอาความรู้สึกแรกที่เอาคำว่านาฏศิลป์ก่อนเนาะพอนาฏศิลป์รู้สึกแรกที่ความรู้สึกแรกที่คิดเลยเด็กนาฏศิลป์ต้องเรียบร้อย
ใช่ค่ะ อืม
ต้องแบบต้องเป๊ะทุกระเบียบนิ้วเหมือนเด็กในรั้วในวังความรู้สึกตัวเองนะ
ค่ะ
แล้วพอได้เข้าไปสัมผัสจริงๆใช่แหละถูกฝึกแบบนั้นในสมัยก่อนนะสมัยก่อนอาจจะต่างกับสมัยนี้สมัยก่อนสมัยครูที่เรียนนาฏศิลป์น่ะคือทุกอย่างต้องต้องเป๊ะแม้กระทั่งเราจะเข้าหาครูต้องเข้าหายังไงเข้าหาครูแบบหมายหมายความว่าจะเข้าไปพบครูอ่าจะต้องแบบขออนุญาตครูเข้าห้องนะคะแล้วก็คานตั้งแต่หน้าห้องเข้าไปถึงโต๊ะครูโต๊ะครูจะอยู่ไกลแค่ไหนก็คือต้องคานตั้งแต่หน้าห้องใช้เข่าคานเข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมก็เลยคิดว่าถ้าพูดถึงนาฏศิลป์เนี่ยมันมันสิ่งแรกที่มันแวบขึ้นมาในหัวคือเด็กต้องเรียบร้อยความรู้สึกเรานะเราต้องเรียบร้อยเออมันต้องแบบอุ้ยต้องต้องเป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าอืมประมาณนี้อันนี้คือแว็บแรกที่รู้สึก
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
สุดท้ายค่ะครูหนูอยากจะแบบให้ครูให้กำลังใจหน่อยค่ะเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ในตอนนี้อะค่ะแบบทุกๆวิชาเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสายรำใช่ค่ะ
ค่ะ ทุกๆวิชาเลยใช่ไหม ก็ก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะรู้ว่าการเรียนออนไลน์มันมันมันค่อนข้างลำบากมากโดยเฉพาะกับคนที่ความพร้อมไม่เท่าเพื่อนเนาะอาจจะมีความพร้อมเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนมันก็ต้องดิ้นรนคือตอนเนี้ยเหมือนโลกสมัยมันเปลี่ยนเราก็ต้องพยายามปรับให้ทันตามยุคตามสมัยตามที่เขา
อืม
มีระเบียบมีกฎระเบียบอะไรขึ้นมาที่ต้องให้เราทำตามก็ต้องปฏิบัติตาม ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รู้ว่าเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมาก
ค่ะ
เพราะว่าขนาดสอนเองยังเหนื่อยเลย รู้สึกว่าเรียนออนไลน์หรือสอนออนไลน์เนี่ย มันจะหนักกว่าตอนไปเรียนปกติ ตอนไปเรียนปกติยังมีเวลานั่งพักนะ
อืม
แต่เวลาเรียนออนไลน์หรือสอนออนไลน์อะขนาดเราเป็นคนสอนอะเราสอนคาบนี้อะเราว่างเราสอนคาบ
จบไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็ได้รู้ได้เห็นถึงความรู้สึกของแบบว่าเอ่อคนอื่นๆนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับทางด้านนาฏศิลป์บ้างนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆทางบ้านนะคะ ได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับนาฏศิลป์เนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหรือว่าบอกกันได้เลยนะคะอีฟอยากอ่านมากๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือที่มาปิดรายการคนเดียวนะคะ เนื่องจากว่าเตยเนี่ยมีธุระนะคะ ก็เลยต้องไปก่อนนะคะ ก็เลยต้องมาปิดรายการคนเดียวนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝากทุกๆคนนะคะ คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ปีสองมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ดีเอาใหม่.